สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai ในที่สุดตามความคาดหมายครับ สถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า หรือททบ ห้า ดึงกนกธีระเสริมรายการข่าว ดันเรตติ้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า หรือททบ ห้า เตรียมเปิดผังใหม่ จับมือพันธมิตรร่วมผลิตรายการข่าว พร้อมดึงสี่พิธีกรข่าว ทั้งกนกรัฐวงศ์สกุล ธีระธัญไพบูลย์ สันติสุขมโรงศรี และสถาพรเกื้อสกุล หวังเพิ่มเรตติ้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวรายงาน วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลโทรังสี กิติยานทรัพย์ กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก หรือททบ ห้า เตรียมจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวรายการใหม่ ในส่วนของรายการใหม่นี้ จะจับมือกับพันธมิตร ร่วมผลิตรายการข่าว ททบ ห้า มิติใหม่ พร้อมดึงสี่พิธีกรข่าวดัง กนกรัฐวงศ์สกุล ธีระธัญไพบูลย์ สันติสุขมโรงศรี และสถาพรเกื้อสกุล เสริมทัพรายการข่าว หวังผลักดันให้เรตติ้งเติบโตสูงขึ้น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของททบ ห้า เราคงจะได้ติดตามรายการข่าวที่มีคุณภาพของททบ ห้า จากทีมงานจากท็อปนิวไปร่วมในการผลิตรายการ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม เราก็คงไม่ลืมที่จะติดตามรับชมช่องท็อปนิวทีวีควบคู่ไปกับททบ ห้า ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ